ผ่านไปแล้วกับทีมชาติไทยหลังจากคว้าแชมป์อาเซียนกลับมาครอบครองได้เป็นสมัยที่ 4 และนอกจากผลงานที่ยอดเยี่ยมกับการทำไปแล้ว 29 ประตูเสียเพียงแค่ 2 ประตู ยังมีผลงานที่สุดอีกหลายอย่าง เริ่มที่ทำประตูมากที่สุด วรชิต กนิษฐ์ศรีบำเพ็ญหรือว่าเจ้ายิมกัปตันทีม ยิงไปทั้งหมด 6 ประตูด้วยการหาตำแหน่งที่ยอดเยี่ยมผสมกับการจบสกอร์ที่เฉียบคมจึงไม่แปลกนักที่ยิมนั้นจะมีชื่อทำประตูได้มากที่สุด และเป็นดาวซัลโวในรายการนี้ไป ต่อมามาดูที่ลงสนามมากที่สุดอาทิตย์การสังเวชหรือว่าเจ้าต้นแบ็คขวา เป็นคนเดียวที่ได้ลงสนามทุกนัดไล่ตั้งแต่รอบแรกจนถึงรอบชิงชนะเลิศ ไม่โดดเด่นแต่ก็ขาดไม่ได้สำหรับแบ็คขวารายนี้ อีกหนึ่งรายที่ลงสนามมากที่สุดคนหนึ่งคือเชนมีโชคมหาสารานุกูล เซนเตอร์แบ็กของทีมที่ลงสนามเป็นตัวจริงทุกนัดเช่นกัน แม้ว่าจะถูกเปลี่ยนตัวออกในเกมพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์แต่ทุกเกมที่ลงสนามช่วยแดนหลังให้ทีมได้มากทีเดียว ประตูที่สวยที่สุดได้แก่สรรเสริญลิ้มวัฒนะหรือว่าเจ้าโก้ซัดจากนอกกรอบเขตโทษระยะร่วม 35 หลาบอลพุ่งส่ายในมือผู้รักษาประตูทีมชาติบรูไนเป็นประตูแรกให้ทีมช้างศึกก่อนเอาชนะบรูไนไปได้ถึง 6-0 ในรอบแรก อายุน้อยที่สุดอดิศักดิ์นารัตโทหรือเจ้ามินเพิ่งจะมีอายุครบ 17 ปีในรอบชิงชนะเลิศ รวมไปถึงอาร์มสุภชัยใจเด็ดศูนย์หน้าจากรั้วปทุมคงคา และแกนธีรพลธนชาติกุลเป็น3นักเตะที่ถูกดันขึ้นมาเล่นในชุดนี้ และทำผลงานได้ดีเสียด้วย ถือว่าทีมชุดนี้แบกอายุเล่นกับทีมอื่นๆได้อย่างไม่ธรรมดา ปิดท้ายที่ช็อตที่ประทับใจมากที่สุดในรายการนี้ ทุกคนพร้อมร่วมใจกันกราบไปที่พระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อแสดงความจงรักภักดีนั่นคือภาพที่สุดประทับใจที่สุด ไม่เพียงแค่นักฟุตบอลเท่านั้นแต่เป็นความประทับใจของแฟนบอลทั่วประเทศอีกด้วยครับ และนี่คือที่สุดของรายการนี้ติดตามสถานีต่อไปของทีมชาติชุดนี้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไร และทีมข่าว True for You พร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการติดตามความหวังของทัพช้างศึกชุดนี้กันต่อไปด้วยครับ กรานรงค์มาโชค ทีมข่าว True for You รายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว